สวัสดียามบ่ายๆครับ วันนี้ตอนบ่ายมาเที่ยวอีกรอบหนึ่ง สนใจน้ำ เออสนใจอยากมาดูฝายมาดูน้ำนะมันเข้มข้น ดูนะ เป็นตะยาน น้ำมา แต่ละที บัวนะข้างล่างนี่ท่วมแน่นอนนะนู่นนะแถวแถวทาง ทาง ลพบุรีทางอะไรนู่นนะ ทางลพบุรีทางอยุธยาทางเออ ศรีเทพวิเชียร บึงสามพันนู่นน่ะ ระวังอะท่วมแน่นอนเลย ต้องเตรียมพร้อมเตรียมลุย ครับดูความ ความแรงของน้ำดู ดูความแรงของน้ำก่อนนู่นน่ะ โอ้ย คลื่นน้ำแต่ละลูก น่ากลัวเหมือนกันนะนะ